เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับรายการลองรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ เกมที่เราจะมารีวิวในวันนี้เป็นเกม FPS ออนไลน์เกมแรกของประเทศไทย นั่นคือ Special Force หรือ SF นั่นเองครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่า SF แล้วกันนะครับ โดยเกม SF เนี่ยครับเปิดมาตั้งแต่วันที่ 6 กันยาปี 2549 นะครับ เปิดมาเกือบจะ 20 ปีแล้วนะครับ ก็คือถ้านับตรงๆแบบเป๊ะๆเลยก็คือ 19 ปีครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ สามารถเข้าไปเล่นย้อนหลังวันๆก็ได้นะครับ เกม SF นะครับเปิดมาในสมัยแรกๆของยุคร้านเกมเลยครับ ในสมัยนั้นนะครับ SF เป็นเกมที่ฮิตมากๆ ไปที่ไหนก็เจอคนเล่นเกมนี้นะครับ และเป็นเกมแรกๆที่มีการเปิดให้มีการแข่งขันแบบชิงเงินรางวัล หรือว่าจะบอกว่าเป็น e-sport ยุคแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างที่บอกครับ SF เป็นเกมแนว FPS แบบเดินหน้ายิงนะครับ วิธีการเล่นนะครับก็จะไม่ค่อยต่างจากเกม FPS ทั่วๆไปที่เราสามารถเห็นได้ในทุกๆวันนี้นะครับ แต่ว่าจุดที่ทำให้ตอนนั้นมีผู้เล่นที่เยอะมากๆครับ ต้องบอกว่ามันเป็นการเปิดบริการที่ถูกที่แล้วก็ถูกเวลาครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ เกมแนว FPS ที่เป็นแบบออนไลน์ และมี community แบบ SF ถือว่าหาได้ยากหรือว่าไม่มีเลยก็ได้ ในช่วงเวลานั้นนะครับคู่แข่งของเกมแนว FPS นะครับยังไม่ได้เยอะเท่าทุกวันนี้ แต่ใช่ว่าผู้พัฒนานะครับจะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ทางทีมพัฒนามีการปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้เข้ากับเกมเมอร์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ มีการเพิ่ม map ต่าง ๆ เข้ามาอยู่เรื่อย ๆ มีการเพิ่มโหมดต่าง ๆ เข้ามาอยู่เรื่อย ๆ นะครับ และยังมีการเพิ่มการตีบวกปืนมาในช่วงกลาง ๆ ของเกมอีกด้วย เพื่อเพิ่มสีสันให้ตัวเกมยิ่งขึ้นไปอีก วิธีการตีบวกผมจำไม่ได้ละ แต่ผมจำได้ว่าตอนตีบวกมันยากมากๆ แล้วมันมีโอกาสที่จะแตกด้วย คือวิธีการตีบวกคือเหมือนจะต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อตีครับ แล้วเวลาเราเอาปืนเนี่ยมีตีบวกมายิง มันจะมีแสงครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันเท่ไหมมันเท่ แต่ว่ามันเห็นชัดมาก มองจาก 3 กิโลยังเห็นเลยว่าตรงนั้นมีคนอยู่เพราะปืนมันเรืองแสง ก็คือต้องบอกว่าเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีคือมันเหมือนจะยิงแรงขึ้นมั้ง หรือว่ามันจะมี option อะไรต่างๆ เข้ามาเพิ่มให้ครับ ผมจำไม่ได้ละ แต่ข้อเสียคือมันจะเห็นชัด อันนั้นหนักสุดเลย ในส่วนของระบบ ranking นะครับหรือที่เหล่าเกมเมอร์ในยุคนั้นเรียกกันว่ายศของเกมนี้ครับจะมีความพิเศษต่างจากเกม FPS อื่นๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย ก็คือถ้าเล่นแล้วเราชอบออกห้องบ่อยๆ ชอบโยนเกมบ่อยๆ หรือว่าเราหลุดบ่อยๆ เน็ตเรากากหลุดบ่อยมากอะไรเงี้ยยศของเราก็จะมีรูครับ ใช่ครับ ยศมีรู มันเป็นเหมือนตาบาปที่บอกที่ทุกคนจะมาถ่มถุยเราเลยว่าไอคนนี้เล่นแล้วมันออกบ่อยนะ หรือว่าไอคนนี้เล่นแล้วมันโยนบ่อย หรือว่ามันไม่เก่งนะโดยยศเริ่มแรกนะครับของเกมนี้จะเริ่มจากพลทหารหรือว่าเป็น1ขีดสีเหลือง พื้นสีน้ำตาลนะครับ ยาวไปจนถึงยศนายพลคือยศ5ดาวครับ ซึ่งปัจจุบันผมไม่รู้ว่ายศมันจะมีเพิ่มอีกไหมนะ ถ้าผมบอกผิดก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มยศนะครับสำหรับเกมแนว FPS ก็มีอยู่อย่างเดียวครับ คือเล่นให้ดีแล้วก็ยิงให้โดนครับ ประโยคนี้ประโยคเดียวถ้าทำได้นะยศนายพลนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ว่ากว่าเราจะถึงยศนายพลหรือ5ดาวนั้นนะระหว่างทางอ่ะต้องค่อยๆค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับ หรือก็คือเล่นไปเรื่อยๆ เมื่อจบเกมครับเราจะได้ EXP มาเพื่อเพิ่มยศของเรา ซึ่งต้องบอกเลยว่าต้องใช้เวลาและความพยายามที่เยอะพอสมควรครับ กว่าเราจะยศ 5 ดาว สมัยก่อนคือยศผมเคยเล่นยศสูงสุดคือยศดอกจันครับ ไม่รู้มันชื่ออะไร เล่นมาหลายปีมากครับ ประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3-4 ปีก่อนถึงยศนั้น คือมันต้องใช้ความพยายามมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นแบบปื๊ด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 เลยอ่ะ มันไม่ขึ้นเร็วรวดเร็วอะไรขนาดนั้นครับ มันใช้เวลาเยอะในการขึ้นอัพยศแต่ละยศ มาพูดถึงโหมดเกมกันบ้างดีกว่าครับ โดย SF นะครับมีโหมดให้เหล่าเกมเมอร์เล่นกันมากกว่า 7 โหมดด้วยกัน คือโหมดยิงเป้าหรือโหมดฝึกซ้อมนะครับ มันเป็นโหมดที่จะต้องยิงเป้าหมายให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดไว้นะครับ ตั้งค่าได้ตั้งแต่ 5 ถึง 30 เป้าหมายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่โหมดเนี้ยก็คือเราจะไว้ฝึกซ้อมก่อนลงสนามจริงครับ ก็คือเรายิงเป้าครับไว้วอร์มมือ โหมดถัดไปครับเป็น single mode ครับ โหมดนี้นะครับผู้เล่นจะถูกสุ่มเกิดใน map นั้นๆนะครับ และทุกคนต้องยิงกันเองครับ โดยไม่มีทีมเลย ส่วนใหญ่โหมดเนี้ยจะเอาไว้เล่นกันขำๆกับเพื่อน หรือว่าเล่นเล่นกันในร้านเกมกันเอง หรือบางคนนะครับเล่นกันเป็นแบบโหมดอื่นมาก่อนเล่นทีมทีมมาก่อนหรืออะไรก็ตามหมั่นไส้กันท้ากัน1-1วัดกันฝีมือกันที่โหมดนี้แหละครับ ถ้าใครแพ้ก็อับอายสักพักใหญ่อะ โหมดถัดไปนะครับเป็น team mode ครับเป็นโหมดที่แบ่งผู้เล่นออกเป็นฝั่งละ 8 คนครับเพื่อทำภารกิจให้ได้ตามที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งแต่ละด่านจะมีภารกิจที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หากผู้เล่นจัดการฝ่ายตรงข้ามหมดนะครับ หรือทำภารกิจสำเร็จฝั่งที่ชนะก็จะได้แต้มไป เมื่อครบตามที่กำหนดนะครับ เกมก็จะจบ CTC โหมดนะครับ หรือโหมดหัวหน้าปะทะหัวหน้าครับ เป็นโหมดที่เราต้องจัดการหัวหน้าฝ่ายตรงข้ามให้ได้ และต้องปกป้องหัวหน้าเราไปด้วยนะ โดยหัวหน้าครับจะมีเลือด 1,000 และมีหัวที่โตครับ ซึ่งมองไกลๆยังรู้เลยว่าเนี่ยแม่งหัวหน้า <laughs> ปัญหาคือที่ผมเคยเล่นมาคือ หัวหน้าเราก็ห้าวครับ เห็นเลือดตัวเองเยอะวิ่งไปใส่เขาสุดท้ายตายครับโดนลุม โหมดถัดไปครับเป็นโหมด team deathmatch ครับเป็นโหมดที่แบ่งผู้เล่นเป็น 2 ฝั่งนะครับ โดยให้ผู้เล่นทั้ง 2 ฝั่งครับฆ่ากันให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดครับ ส่วนใหญ่น่าจะประมาณ 100 ตัวครับ โหมดนี้จะ จะตายแล้วก็เกิดเลย มันจะสนุกตรงนี้โหมดถัดไปครับโหมดหัวโตครับก็คือทุกคนในทีมน่ะหัวโตหมดเลย โดยเริ่มต้นนะครับจะมีเลือดให้ฝั่งละ 4,000 นะครับแบ่งเฉลี่ยให้คนในทีม เช่น ถ้าทีมแดงมีผู้เล่น 5 คน ก็จะได้เลือดคนละ 800 เมื่อตายแล้วอ่ะก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆนะแต่ว่าหัวจะไม่โตแล้วนะครับและเลือดจะโดน reset เหลือ100เดียวตามปกติ เมื่อเลือดรวมของทีมหมดนะครับทีมเราจะเป็นฝ่ายแพ้ทันที sniper mode นะครับโหมดนี้จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมนะครับเป้าหมายคือจัดการศัตรูฝั่งตรงข้ามให้ได้ทั้งหมดนะครับ อันเนี้ยมันจะเหมือนทีมโหมดเลยครับโหมดแบบทีมที่แบบทำภารกิจครับแต่ปัญหาคือเราจะไม่ใช้ปืนกลหรือว่ามันไม่ได้แบบมีอิสระในการใช้ปืนครับมันให้ใช้แต่ sniper อันนี้จะเป็นโหมดในสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันเหมือนจะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะซึ่งผมต้องบอกแล้วครับผมยังไม่ได้ตามดูเลยว่ามีอะไรบ้างอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับถ้าหากเพื่อนๆมีอะไรที่จะเพิ่มเติมหรือแนะนำเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ สรุปนะครับเกม SF นะครับหรือว่า Special Force ที่เรารู้จักกันเนี่ยเป็นเกมแนว FPS เดินหน้ายิงนะครับเปิดให้บริการมานานกว่า 19 ปี เกือบ 20 ปีแล้วนะ มีการอัปเดตใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นเกมที่ทำให้วัยเด็กของผมสนุกมากๆเลย ที่ได้เล่นกับเพื่อนๆในตอนนั้นนะครับ ผมจะใช้โอกาสนี้ขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับ ทั้งในอดีตและในปัจจุบันมากๆครับ ที่ทำให้เด็กในสมัยนั้นนะครับ มีโอกาสได้เล่นเกมดีๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง SF นะครับไม่ได้มีแค่ภาคเดียวนะครับ เหมือนเคยเปิด SF 2 มาแล้ว แต่ว่าก็เหมือนจะปิดตัวไปแล้ว อันนี้ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็สามารถไปหาเล่นได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังเปิดให้บริการอยู่ สนุกจริงๆนะ อยากให้ลองจริงๆ เป็นเกมหนึ่งที่อยากให้ลองเลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ